สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี คุณพุทธสุขภาพดี ทีวีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ณเวลานี้นะครับ ก็การระบาดของโควิดที่ประเทศไทยของเราก็ เป็นระยะที่รุนแรงมากนะครับ ก็คือ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับ ว่าติดจากไหนจากใครนะครับ และยังมีญาติพี่น้องที่กลับมาจากกรุงเทพนะครับ ก็หลายท่านก็กักตัวบ้าง หลายท่านก็ไม่กักตัวบ้างนะครับ ถ้าท่านไม่ติดโควิดมาจากกรุงเทพก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าท่านติดโควิดมาจากกรุงเทพก็จะทำให้ญาติพี่น้องของท่านนะครับ ที่มา ต้อนรับท่านด้วยความรักเนี่ย ติดโควิดไปด้วยนะครับ ซึ่งก็หลังจากนั้นโควิดจะมีระยะ การฟักตัวอยู่ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ หลังจากนั้นญาติของท่านก็ไป แพร่นะครับที่อื่นอีกนะครับ ดังนั้นแล้วในช่วงเวลานี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ จนถึงวันที่ วันพืชมงคลนะครับ วันที่ วันที่ ห้า วันที่ หก พฤษภานะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลากักตัวสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ ไม่ติดโควิดครั้งนี้ถือว่าโชคดีครับ ถ้าไม่ติดโควิดนะครับ ชีวิตก็ยังไปต่อได้ครับ ตอนนี้ผมไม่ขออะไรมากครับผม ขอแค่ไม่ติดโควิดก็พอนะครับ ทีนี้ในทางการดูแลสุขภาพของเรานะครับ ทำอย่างไรในยุคระบาดรุนแรง ขนาดนี้เราจะดูแลสุขภาพยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นก็คือทานวิตามินซีเยอะๆนะครับ วิตามินซีหรือว่าพืชผักผลไม้ที่มีวิตามินซีนะครับ เยอะๆก็จะทำให้เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระงับยับยั้งเชื้อโรคได้นะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือทานพืชหรือว่าเห็ดชนิดต่างๆนะครับ ก็เห็ดนี่ก็จะมีไฟเบอร์พิเศษบางอย่างนะครับ ที่เข้าไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ดังนั้นแล้วการวิตามินกินวิตามินซี หรือว่าการทานเห็ดแบบต่างๆนี้ก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน จากโควิด หรือถ้าเป็นก็เป็นไม่รุนแรงนะครับผม โควิดนั้นแต่ละคนจะเป็นไม่เหมือนกันนะ บางคนก็มีอาการนิดหน่อยนะครับ บางคนก็มีอาการแพ้อย่างรุนแรงนะครับ อย่างที่สามก็คือเบต้ากลูแคนนะครับ เป็นยีสต์ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นนาจะทำไม่ได้นะครับ ยีสต์ก็คือที่เราหมัก ที่เราใช้หมักการทำแอลกอฮอล์แบบนี้แต่ว่ายีสต์ตัวนี้จะแตกต่างออกไปนะคือเบต้ากลูแคนยีสต์นะครับจะใช้หมักเพื่อ ผสมอาหารแล้วสร้างภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งก็ได้นะในเรื่องการฟื้นฟู เซลล์ในร่างกายและการสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ เบต้ากลูแคนนี่กันใช้อย่างแพร่หลายครับ ใช้อย่างแพร่หลายแพร่ในการฟื้นฟู ผิวฟื้นฟูเซลล์รวมทั้งการสร้างภูมิคุ้มกันต่างๆด้วย ก็ที่เห็นชัดๆก็มีอยู่สามอย่างแล้วก็ยังมี พืชชนิดอื่นด้วยนะครับ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับต้องการที่จะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและก็หามาทานกันในช่วงนี้นะครับ สำหรับอาหารเสริมแล้วก็มีทุกอย่างเลยนะครับผมมีทุกอย่างเลยที่ท่านแสวงหามีทั้งวิตามินซีมีทั้งเห็ดต่างๆรวมทั้งเบต้ากลูแคนนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ เรานี่มีภูมิคุ้มกันห่างไกลจากโควิดและถ้าหากว่าติดก็ติดไม่รุนแรง แต่อย่างไรก็ตามนะครับการป้องกันโดยการใช้เจลล้างมือ หรือแอลกอฮอล์ล้างมือเป็น เป็นสิ่งที่เราป้องกันสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในช่วงนี้ในระยะ ประมาณยี่สิบวันครับหลังจากนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับก็ถึงวันที่ น่าจะเลยวันพืชวันฉัตรไปก็ถือว่าโอเคถ้าเราไม่ติดก็คือไม่ติดนะครับถ้าญาติพี่น้องไม่ติดก็คือไม่ติดนะครับ ก็ถือว่า อย่างไรก็ดีนะครับระยะนี้เป็นโรคระบาดนะครับก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับท่านที่มีโรคประจำตัวที่เป็นเบาหวานความดันหรือเป็นโรคอื่นๆก็ห่างไกลนะครับห่างไกลโรคไว้ก่อนนะครับ ก็ เจลล้างมือนะครับก็ต้องพกแล้วล่ะนะครับช่วงนี้ครับก็ แม้แต่ว่ามันต้องจ่ายเงินเพิ่มเล็กน้อยมันเป็นสิ่งที่ต้องจ่ายครับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราสัมผัสแล้วก็จะทำให้ เราเกิดวิกฤตหรือว่าต้องกันคนในครอบครัวด้วยธุรกิจนี้เสียหายแน่นอนถ้าหากต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับ ก็ป้องกันด้วยการใช้เจลล้างมือนะครับเจลล้างมือแอลกอฮอล์ล้างมือหรือว่าสบู่ที่มีฤทธิ์ในการ ลดแล้วก็ฆ่าไอตัวพวกแบคทีเรียพวกไวรัสต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ โชคดีที่สุดคือไม่ติดโควิดนะครับอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนนะครับแต่หากว่าท่านมีเหตุที่จะต้องไปข้างนอกนะครับมีธุระท่านก็ต้องพกเจลล้างมือส่วนตัวท่านเองก็ สร้างความพร้อมโดยการ ทานวิตามินซีเยอะๆครับทานเห็ดเยอะๆแล้วก็ทาน ยีสต์เบต้ากลูแคนยีสต์นะครับซึ่ง ก็แล้วแต่ว่าท่านจะสะดวกแบบไหนนะครับ สำหรับผมแล้วก็ คือ ก็ เป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับผมอาหารเสริมเครื่องสำอางความสวยความงามก็ ทำให้ ตัวผมเองนี่ให้ความสำคัญแล้วก็พอมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านจะให้ความสำคัญในเรื่องการ ป้องกันนะครับ ตอนนี้ ต้องลดกิจกรรมทุกอย่างนะครับผมต้องลดกิจกรรมทุกอย่างลดการสัมผัสเงินสัมผัสสิ่งอื่นอยู่คนเดียวครับ กันตัวเองออกมาครับอยู่คนเดียวคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดกินร้อนช้อนกลางล้างมือ นะนะครับแล้วก็ การไม่ติดโควิด ครั้งนี้นะครับ โควิดก็คงจะยังมีอยู่นะครับแต่ว่าระยะเบื้องต้นนี่ถ้าเกิดว่าเราผ่านพ้นจากวันที่ พืชมงคลนี้ไปนะก็ก็จะมีความปลอดภัยประมาณหนึ่งแต่ก็ระมัดระวังจากคนที่มาจากทางไกลมาจากกรุงเทพอยู่ดีนะครับแม้แต่เป็นเพื่อนเป็นญาติเราก็ต้องไม่มีข้อยกเว้นนะครับ ก็ สำหรับ โควิดก็จะหายไปผมคิดว่าน่าจะหายไปก่อนปีใหม่นะครับก็หวังว่าอาจจะเป็นเช่นนั้นนะครับ โควิดนี้สามารถเอาชีวิตเราได้ทุกเมื่อนะครับถ้ากับท่านที่ป่วยเป็นเบาหวานความดันหรือเป็นโรคไตหรือว่าเป็นโรคประจำตัวอื่นนะครับเพราะว่าท่านร่างกายอ่อนแออยู่แล้วนะครับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ก็ ท่านทุกคนทุกท่านก็การสัมผัสผู้สูงอายุก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าเชื้อนี้เราสัมผัสแล้วมันยังไม่ได้ติดมาทันทีนะครับ ไม่เห็นผล ต้องระยะฟักตัว สิบสี่ วันนะครับ ก็ หวังว่าเรานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านจะปลอดภัยไปด้วยกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับติดตามคลิปอื่นได้ที่ YouTube ช่องคุณพุทธสุขภาพดีทีวีสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ